สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่งานเทศกาลสีสันผลไม้ ดนตรีสไตล์ตะพงนะ เป็นงานผลไม้แล้วก็มีงานดนตรี ร้านค้าเยอะแยะมากมาย กิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 พฤษภาผมจะพาไปดูนะว่ามีอะไรกันบ้างในงานนี้นะ ไปกับผมเลย ขนมไข่ยายเฉอย เรียบร้อยออกมาแล้วนี่ เฮียอ้วนกระทะทองนะครับกระเพาะปลาราดหน้า หอยทอดเมืองสมุทร ไก่ย่างชำๆ
กระจกเต็มจอ80 บาททุกรุ่น
แล้วเจอถุงเดียวเดินได้ทั้งงานเข้าไปจบเลย อันนี้ไม้หนึ่งอันนี้ถุงหนึ่งอยู่ได้ทั้งงานจริงๆ ไปอิ่มเรียบร้อย ไปดูดนตรีได้
ตะพงของเรือระยองในวันนี้